สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAMMEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับร้านค้าพเนจรที่จะการันตีทุก skin ในช่องนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าจะคุ้มไหมอะไรยังไงนะคะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ กิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่ 26 นะคะ จนถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ทุกคนนานมากเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากอย่างยิ่งวันนี้นะคะ มากดมาตรงร้านค้านะคะ แล้วเราก็มากดตรงคำว่าร้านค้าพเนจรซึ่งมี skin ทุกช่องนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่มี skin แล้วนะคะ ก็จะได้ส้มมงคลไปแทนแล้วคิดว่าส้มมงคลเนี่ยน่าจะ เอาไปแลกตรงนี้ได้นะ เนี่ย พวก skin นี่มีลูอี้นี่มี เฮเลนนะคะ มีเวเลสอ่ะ เราไม่แน่ใจว่าจะมีวงแหวนไหมเพราะว่านี่ ลอตเตอรี่วงแหวนเวทยังไม่มานะคะ เดี๋ยวเราว่า ส้มมงคลเนี่ยน่าจะแจกอีกเยอะเลยนะคะ ทุกคนส้มมงคลมีขายเป็นเงินไหม ยังไม่มีนะคะ แต่มาดูตรงร้านค้าแลกเปลี่ยนก่อน ส้มมงคลนะคะแลกได้ถึงวันที่ 15 เลยนะทุกคนก็คือนานมากเดี๋ยวกิจกรรมก็คงทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ มีเฮเลนมีอะไรเงี้ย skin ที่ยังไม่มีมีกรอบวิบวงวิบวับนะคะ
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม ROV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา ROV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ ROV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
แต่สิ่งที่น่าสนใจในวันนี้นะคะคือร้านค้าพเนจรนะคะทุกคนนี่เอ้ยข้างล่างมี skin เฮเลนด้วย หมุนครั้งแรกนะคะ 19 คูปองมันเป็นกิจกรรมที่เหมาะสำหรับ ID ที่ไม่ค่อยมี skin นะคะสำหรับร้านค้าพเนจรรอบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นเพนมีนี่แต่ใครที่ได้ skin quest นะคะก็จะ rare หน่อยนะ คือรอบที่แล้วมาหลายร้อยอะทุกคน ไม่รู้ว่า skin อื่นเราน่าจะมีไปหมดแล้วนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นพวก skin แจกฟรีนะคะ ข้างบนนี้ก็จะมีเนี่ย แอดเนสมีสเตลล่านะคะ มีซูก้าเนี่ยสลิม มาจ้าเนี่ยคือแจกฟรีแน่นอน อ่ะโซนข้างล่างนี้ไม่ฟรีนะมีชีมีเดฟินิกมีเฮเลนนะคะ มีเทลอ่ะ แล้วก็เวเรสมีเนี่ยเพนดูเปอร์เซ็นต์นะคะ เปอร์เซ็นต์ก็คือ skin ถาวร 100% อันนี้ก็จะเป็นราคาของแต่ละ skin นะคะ ทุกคนก็จะไล่เรียงไปตามนี้เลย นี่ก็ 19 29 49 69 79 99 จนถึง 499 นะคะ เดี๋ยวรวมราคาเหมากระดานไว้ให้ที่ใต้คลิปนะ เอ้ย ไว้ให้ในคลิปนะคะ เดี๋ยวขึ้นราคาให้ดูนะ มาทุกคน เดี๋ยวเรานะคะมาลองหมุน 19 คูปองก่อนไป ปึ้ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จะได้ ได้แอดเนสนะคะ จบ อ่ะ เดี๋ยวหมุนให้ดูอีก 29 เราคิดว่า ซูก้า จบทุกคน แม้ว่าจะการันตี skin ถาวรนะคะ แต่แม่งออกข้างบน ออกข้างบนเฉยเลย อันนี้มันอะไรเนี่ย ของรางวัลประจำสัปดาห์ กดรับไป มาทุกคนไม่สุ่มละ เพราะว่า skin อื่นน่าจะมีไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดู มากดเปิดกันนะคะ นี่ได้ส้มมงคลมา 5 ลูก ตรงนี้อีกก็ ส้มมงคลมาอีก 5 ลูกนะคะทุกคน ซึ่ง ไม่ต้องเสียดายนะคะสำหรับใครที่ได้ส้มมงคล
The lotus and the
เราเอามาแลกตรงนี้ได้ แลกตรงนี้นะคะนี่ สำหรับส้มมงคลนี่ ตรงนี้ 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 เนี่ย เราว่าเราจะเก็บสะสมให้มันครบ 70 ชิ้นนะคะ เพราะเราอยากได้ skin ลูอี้นะ 90 ชิ้นสิ เดี๋ยวรอไว้แลกนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปราคากันก่อน กันดีกว่านะคะทุกคน สรุปราคานะคะทุกคน เหมากระดานนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 2,038 คูปองนะคะทุกคน คือเวอร์มาก 2,038 คูปองนะคะ เน้นย้ำกันอีกทีก็จะมีทั้งหมด 12 skin นะคะทุกคน ก็เฉลี่ย skin ละประมาณ 170 คูปองนะคะทุกคน ก็ไปดูกันนะคะว่าคุ้มหรือว่าไม่คุ้มนะ เพราะว่า มันเหมาะสำหรับ ID ที่ไม่ค่อยมี skin เนี่ยแต่เรามีไปหมดแล้วไงทุกคน ถ้าเราไม่มีเนี่ยเติม 2,000 มาสุ่มยังไงก็คือคุ้มนะคะ เพราะว่าแค่หมึกก็ รอบที่แล้วเท่าไหร่วะ 600-700อะไม่งั้นก็1,000เพราะว่าจำราคาไม่ได้แล้วนะคะ แต่หมึกเนี่ยหล่อมากจบนะคะทุกคน ใครดวงดีก็ลองสุ่มสักรอบ2รอบก็ได้นะคะเผื่อออกหมึกหรือว่า skin พวกข้างล่างที่มันไม่ฟรีแต่เราคิดว่ามัน 100% ก็จริงแหละ แต่มันก็จะล็อกข้างบนอยู่ดีนะคะสำหรับร้านค้าพเนจรรอบนี้นะคะ ใคร เหมาได้ก็เหมาเถอะทุกคน ถ้าคนที่ไม่มี skin นะ คลิปนี้นะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ